สวัสดีครับเปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมาแล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อคุณมีอะไรบ้างที่ทำให้ผู้คนอึ้งเนาะ เป็นแนว ทำให้คุณภูมิใจคลิปนี้นะครับคลิปนี้ไม่ได้เดือดไม่ได้อะไรนะครับ ฟังแล้วก็ภูมิใจชื่นใจดีนะครับแต่ก็นั่นแหละ ในช่องเราก็จะมีคอนเทนต์ที่เดือดบ่อยๆนะครับถ้าวันไหนไม่อยากเดือดแวะไปที่ช่องความรักได้นะครับต้นเปิดช่องแห่งความรักไว้แล้วนะครับอ่านไพ่แนวสไตล์ความรักกุ้มกิ่มไว้นะครับ <laughs> อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะคลิกไปดูได้เลยนะไป ขอดูหน่อยว่า คุณมีอะไรที่ทำให้ผู้คนอึ้งได้บ้างนะครับ โอ้คุณกล้าฉะกล้าชนกับความไม่ถูกต้อง คุณมีความ ยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมกล้าฉะกล้าชนเนาะ เวลาคุณโมโหเวลาคุณ ฉะ กับความไม่ถูกต้องเนี่ยคุณก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ผู้คนอึ้งว่าเฮ้ยทำไมคุณกล้าคนทั่วไปไม่กล้านะเนี่ยคุณกล้าได้ยังไงนะครับ แล้วก็ ใบนี้คุณทำอะไรก็ถูกใจไปหมดเลยทำอะไรก็ออกมาดีไปหมดเลยนะ สิ่งที่คุณเล็งไว้ ผู้คนมองว่าเอ๊ะมันทะเยอทะยานเกินตัวหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็นั่นแหละ พอคุณลงมือทำจริงๆนะครับผลงานที่ออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ผลงานที่ออกมาได้ดีจริงๆนะครับ สินค้าบริการของคุณเนี่ยถูกอกถูกใจลูกค้านะครับถ้างานประจำเนี่ยหัวหน้าผู้บริหารจับตามองเลยนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ดีไหมนะครับถูกใจขนาดนี้นะครับ คุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้นะงานหนักก็จริงแต่ต่อให้งานหนัก แล้วต้องลุยคนเดียว ถ้าคุณตัดสินใจว่าฉันจะทำหนักแค่ไหนคุณก็ทำได้นะครับ แล้วอย่าว่าแต่ทำได้เลยนะคุณ ทำได้แล้วทำได้ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำได้เฉยๆใบต่อมานี่ ชีวิตคุณก้าวหน้าเรื่อยๆเลย ถึงแม้จะมี การรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แต่พอมาย้อนหลังดูตั้งแต่ที่เจอคนวันแรกนี่คุณมีการพัฒนาแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะครับคุณก้าวหน้าแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะ พัฒนาอยู่เรื่อยๆก้าวหน้าไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ ถ้า พูดถึงเรื่องธุรกิจเนาะ กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยนะ ถ้าพูดถึงงานประจำนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน นะครับ ผ่านโปรนะครับ ก้าวหน้าเรื่อยๆเลยนะ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือคุณเสน่ห์แรงมากนะครับเสน่ห์แบบใครๆก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณน่ะ ใครๆก็อยาก เข้ามา เป็นกัลยาณมิตรให้คุณนะครับทีนี้คิดดูนะ คนทั่วไปยังอยากเป็นเพื่อนคุณเลยหนุ่มหล่อสาวสวยในที่นั้นก็ไม่เหลือนะครับ <laughs> หนุ่มหล่อสาวสวยในที่นั้นๆก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณนะครับ เพราะเสน่ห์ที่คุณมีนี่แหละนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็มาดูคลิปนี้ก็ ความน่ารักแบบไม่เหมือนใครของคุณนี่แหละครับความเย้ายวนแบบไม่เหมือนใครของคุณนี่แหละนะไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจะรูปร่างแบบไหนคุณจะ สีผิวแบบไหนไม่เกี่ยวนะครับ ความน่ารักเย้ายวนเนี่ยมัน นั่นแหละมันปฏิเสธกันไม่ได้ว่าคุณน่ารักนะครับใครๆก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณนะแล้วก็ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณ ดูเท่มากเลยนะครับ ดวงตามไพ่คือคนที่ร่างกายแข็งแรงนะคุณร่างกายแข็งแรงเหมือนในไพ่หรือเปล่า นะครับ ถ้าคุณแข็งแรงเหมือนในไพ่นะครับ ดูดีนะครับดูดีแข็งแรงนะครับ ไม่เกี่ยวเลย บางทีเราอาจจะเทียบกับคนนั้นคนนี้แล้วเราคิดว่าเราหล่อไม่เท่านะครับแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณดูแล รูปร่างให้แข็งแรงนะครับ ดูแลรูปร่างให้ดีทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับ คุณก็ดูดีไม่แพ้กันนะ แต่งตัวออกมาเนี่ยนะใส่เสื้อผ้าให้พอดีตัวออกมาเฮ้ยคุณก็ดูดีเหมือนกันนะครับ อ่ะเราไปนี้ ทำไมถึงได้มีการช่วยเหลือครั้งสำคัญอยู่เสมอ ทำไมถึงได้มีโอกาสพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้ตลอด ไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจแล้วจะให้ทำยังไง แล้วได้สร้างบุญกุศล ไว้เท่าคุณหรือเปล่านะครับ ใบนี้ถ้าไม่ใช่คนดีไม่ได้นะไม่ได้โอกาสแบบนี้นะถ้าไม่ใช่คนดีถ้าไม่ได้สร้างบุญกุศลมาตลอดนะ สร้างกุศลตลอดคิดดีทำดีทำงานสุจริตมาตลอด ได้แน่นอนนะครับ หน้าไพ่ก็บอกว่าคุณได้นะครับแสดงว่าที่ผ่านมาก็พยายามแล้วพยายามอีกนะครับ พยายามแล้วพยายามอีกเพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อ ทำในสิ่งที่มันดีเนาะแล้วก็นี่แหละครับส่งผลให้ คุณได้รับการช่วยเหลือครั้งสำคัญเสมอได้รับโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีอยู่เสมอนะครับ นี่แหละ ผู้คนเขาอึ้งว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับคุณนะครับ แต่ก็เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ชัดเจนแล้วแหละว่า มันเป็นกุศลที่คุณทำมาเยอะนะครับกุศลที่คุณทำมาเยอะ ไม่ว่าจะก่อนหน้าที่จะมาอยู่ที่นี่หรือว่า คุณสร้าง ระหว่างที่คุณมาถึงที่นี่แล้วนะครับ ทีนี้ ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับ ว้าว ดวงคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งโภคทรัพย์ในอนาคตนะครับ ดวงคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งโภคทรัพย์ในอนาคต เป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการได้ในอนาคต เป็นคนเด่นคนดังเป็นคนที่ จะมีอิทธิพลต่อจิตใจผู้คนได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าไปร่ำไรกับสิ่งที่ มันจบไปแล้วอย่าไปฟูมฟายกับสิ่งที่มันแล้วไปแล้วนะครับอยู่กับปัจจุบันให้มันมากที่สุดนะครับ จบแล้วจบไป ผ่านแล้วผ่านไปนะครับอย่าไปร่ำไรอย่าไปฟูมฟายนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เอาไปทำอย่างอื่นนะครับ เป็นไปไม่ได้ ก็คือเป็นไปไม่ได้ไปทำอย่างอื่น ไม่รักก็คือไม่รักไปทำอย่างอื่นไม่เหมือนเดิมแล้วก็คือไม่เหมือนเดิมแล้วไปทำอย่างอื่น นะครับ อย่าไปฟูมฟายอย่าไปร่ำไร ดูข้างหน้าคุณจะเป็นอะไรนะครับ มองอนาคตข้างหน้าสิว่าคุณจะเป็นอะไรคุณจะเป็นคนที่ มั่งคั่งโภคทรัพย์นะ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารนะเป็นคนเด่นคนดังมีอิทธิพลต่อใจผู้คนนะ ไม่มีเวลาให้คุณฟูมฟายหรือร่ำไรหรอกนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขึ้นไปเป็นตรงนั้นนะครับ ฝึกไว้วันนี้นะครับวันนี้ฝึกไว้อย่าไปร่ำไรอย่าไปฟูมฟายให้มากนะครับ ซ้อมไว้ให้เป็นนิสัยนะครับเป็นคนที่ไม่ต้องร่ำไรไม่ต้องฟูมฟายกับสิ่งที่มันจบไปแล้วนะครับ แล้วชีวิตคุณจะมีเวลาเหลือไปสร้างความสำเร็จในอนาคตได้อีกเยอะนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นของคุณนะ ยังไงคุณก็ต้องสร้างเพราะว่าสุดท้ายคุณต้องได้เป็นนะครับคุณต้องได้เป็นคนที่มั่งคั่งโภคทรัพย์เป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนเด่นคนดังเป็นคนที่มีอิทธิพลนะครับ ยังไงคุณก็ต้องได้เป็นคุณปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝึกไว้นะครับ จบแล้วจบไปนะครับไม่ต้องร่ำไรไม่ต้องฟูมฟายนะ คุณนะในอนาคตนะคุณจะเป็นคนที่ ได้จับเงินก้อนใหญ่นะได้จับเงินก้อนใหญ่เป็นคนที่เป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับเป็นผู้ที่ช่วยคนโดยไม่หวังผลตอบแทน ในขณะเดียวกันคุณก็จะมี ผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์นะครับนั่นแหละ คนเด่นคนดังมาแน่นอนนะครับกลายเป็นคนเด่นคนดังแน่ๆนะครับนี่ก็ คนมีอิทธิพลต่อใจผู้คนคนเด่นคนดังนะครับอันนี้ก็คนเด่นคนดังแน่ๆนะครับมาแน่ๆนะครับ แล้วก็ ใบนี้คุณจะได้มีความสุขกับตัวเองนะครับ คุณจะได้มีความสุขในแบบของตัวเองนะครับคุณจะรู้ว่าอะไรความสุขของคุณคุณก็จะได้เติมเต็มความสุขให้ตัวเองนะครับ ระวังแค่ความใจป้ำแค่นั้นแหละนะครับระวังความใจป้ำตอนที่เปย์ให้ตัวเองนะครับเพราะว่าถูกใจจ่ายไม่อั้นนะครับนิสัยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราก็แค่ มันดูตังในกระเป๋านะครับมันเช็คดูเงินว่า ไปเท่าไหร่แล้วงบไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ มาจนถึงตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ